ตอนที่ 3 พิธีกรรมความเชื่ออีสาน พิธีกรรมความเชื่ออีสานที่สำคัญในอีสานเป็นบ่อเกิดของพิธีกรรมต่างๆอยู่สองแบบ เป็นความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างผีบรรพบุรุษ และความเชื่อที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อที่เกี่ยวกับผีบรรพบุรุษและผีป่า อย่างเช่น ที่ดงภูดินถือเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาความเชื่อของชาวราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ การบวงสรวงครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นการเลี้ยงขึ้นหรือรับผีเข้ามา และครั้งที่สองในเดือนพฤศจิกายน จะเป็นการเลี้ยงผีลง คือส่งลงแม่น้ำมูล ซึ่งทำกันมาอย่างยาวนาน พิธีเริ่มวันอังคาร จะทำพิธีสู่ขวัญเรือก่อน วันพุธค่อยจะบวงสรวงเจ้าพ่อดงภูดิน นำหมากพลู ดอกไม้ ยาสูบ มาบูชายาพ่อที่บ้านของจ้ำก่อนจะไปที่หอโฮง ที่หอโฮง ชาวบ้านจะนำหัวหมู เหล้าขาว น้ำส้ม บุหรี่ ดอกไม้ มาบูชายาพ่อ ร่างเทียมจะร่วมกันรำรอบศาล3รอบ แล้วยาพ่อขึ้นประทับบนศาล เสี่ยงทายเรื่องความเป็นอยู่ น้ำท่าอาหารในชุมชน ตอนท้ายพิธี ยาพ่อเดินลงไปทางฝั่งแม่น้ำมูล เพื่อปล่อยกระทงที่มีอาหารคาวหวาน และรินเหล้าลงน้ำ ก็เป็นอันเสร็จพิธี ความเชื่อที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น การฟ้อนผีฟ้า ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อ รำบูชาพญาแถน หรือเทวดาที่สถิตอยู่บนท้องฟ้า เพื่อขอความเป็นสิริมงคล โดยอัญเชิญท่านเข้าร่างทรง เพื่อช่วยปัดเป่าทุกโศก และสิ่งไม่ดี รักษาอาการเจ็บป่วยแก่ชาวบ้านที่มาร่วมพิธี ในการประกอบพิธี ผู้ป่วยนั้นจะมัดผ้าสีแดงที่ศีรษะ มีผ้าไหมหรือผ้าขาวม้าพาดบ่า มีดอกจำปาสีขาวหรือสีแดง ใช้ดอกจำปาสีขาวบูชาผี ขันน้ำมนต์ใส่ขมิ้น ใช้นิมนต์ผี เป่าแคนเป็นทำนองรำเซิ้งให้ผีฟ้าลงมาร่วมพิธี แล้วรำเพื่อรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วย ระหว่างการบูชาผีบรรพบุรุษ และความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะแฝงความรู้จักเคารพนับถือ และทำบุญให้กับบรรพบุรุษ เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เคารพนับถือเหล่านี้ จะทำให้เขาคอยช่วยเหลือคุ้มครองเรา